สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องเมืองสโตยค่ะนะคะ เป็นรายการที่จะนำเสนอในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ในจังหวัดสตูลบ้านเราค่ะ ทั้งในเรื่องของสถานที่ที่มีความสำคัญนะคะ สถานที่ต่างๆ รวมทั้งประวัติศาสตร์บุคคลที่สำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ และสำหรับวันนี้ดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมงานนะคะ ก็พาทุกท่านมายังพื้นที่แห่งนี้ค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ ชื่อว่าตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลของเรานี่เองค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะ แต่เดิมชื่อว่าสุไหงอูเป แปลว่าคลองกาบหมากนั่นเองนะคะ ที่นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าจะมีท่าเรือสุไหงอูเปนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทราบในรายการว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ คลองกาบหมากแห่งนี้ค่ะ สมัยเมื่อปีพ.ศ. 2540 นะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆเลย เพราะว่ามีการทำการค้ากันระหว่างชาวต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปีนังก็ดีหรือว่าโปรตุเกสก็ดีนะคะ ก็ถือว่าในช่วงเวลานั้นค่ะ เศรษฐกิจมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก แต่ว่านะคะ หลังจากนั้นค่ะ เศรษฐกิจนั้นซบเซาลงนะคะ จึงทำให้ชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสปีนัง หรือว่าชาวจีนนะคะ ก็จะอพยพกลับไปยังบ้านเมืองของตนเองค่ะ ก็ทิ้งไว้เหลือในเรื่องราวของตำนาน แล้วก็อดีตของสุไหงอูเปแห่งนี้นะคะ พื้นที่ด้านหลังของดิฉันค่ะ ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นตึกเก่านะคะแต่ว่าสมัยนี้อาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าวิวัฒนาการทันสมัยขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของสถาปัตยกรรมค่ะ บางตึกบางหลังนะคะ ก็จะมีอายุเก่าแก่มากกว่า 100 กว่าปีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทุกท่านค่ะ ไปชมบรรยากาศด้านในของบ้านหลังหนึ่งเลยนะคะ ว่ามีความเป็นมาถึง100 กว่าปีเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกับท่านเจ้าของบ้านด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างค่ะ ในรายการของเรารวมทั้งสถานที่ที่เป็นส่วนราชการที่เมื่อก่อนนะคะ100 กว่าปีนั้นนะคะ เป็นอย่างไรปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรค่ะ รวมทั้งสถานที่ที่เป็นการรวมจิตใจของผู้คนของชาวไทยเชื้อสายจีนด้วยนะคะศาลเจ้าต่างๆค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าเมืองสโตยตอนสุไหงอูเปในอดีตค่ะ ทุ่งหว้าในอดีตได้มีต้นไม้ชนิดหนึ่งเรียกว่าต้นหว้า ซึ่งขึ้นอยู่ชุกชุม และมีต้นหว้าขนาดใหญ่ อยู่ใกล้กลางสี่แยก จึงได้รับการขนานนามตามลักษณะที่ตั้งว่า ทุ่งหว้า หลังจากนั้นมีชาวจีนอพยพมาตั้งหลักแหล่งกันมากขึ้น โดยประกอบอาชีพทำสวนพริกไทยส่งออก มีการค้าติดต่อ ในระหว่างนั้นทำให้ทุ่งหว้ามีความเจริญรุ่งเรือง ต่อมาเศรษฐกิจของทุ่งหว้าก็ได้ซบเซาลง เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เนื่องจากพริกไทยเกิดโรคระบาด ทำให้พริกไทยตายเป็นจำนวนมาก ราษฎรจึงหันมาปลูกยางพาราแทน ชาวจีนก็เริ่มอพยพออกจากทุ่งหว้าไปอยู่ปีนัง เนื่องจากรัฐบาลได้เรียกเก็บภาษีคนต่างด้าว คงเหลือแต่ญาติพี่น้องที่แต่งงานกับคนไทยที่ต้องอยู่เมืองทุ่งหว้าต่อไป ในตำบลทุ่งหว้ามีสถานที่สำคัญที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมเก่าแก่ คือตึกแถวตลาดทุ่งหว้า ซึ่งตั้งขึ้นในสมัยพระยาภูมินาถภักดี เป็นผู้ปกครองเมืองสตูล ท่านผู้นี้เป็นผู้วางรากฐานความเจริญให้แก่เมืองสตูลในหลายๆด้าน รวมทั้งด้านการค้ากับต่างประเทศ ตั้งแต่สมัยทุ่งหว้ายังเรียกกันว่าสุไหงอูเป ตึกตลาดทุ่งหว้าเป็นตึกแถว2ชั้น ลักษณะสถาปัตยกรรม เป็นแบบผสมจีนและโปรตุเกส มีประมาณ 100 คูหา ตั้งอยู่สองฟากถนนสายสตูลตรัง จากรูปแบบก่อสร้างสันนิษฐานว่า ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2416 ดังนั้น อาคารดังกล่าวน่าจะมีอายุกว่า 100 ปีขึ้นไป ซึ่งเวลานานมากเช่นนี้ อาคารตลาดเก่าแห่งนี้จึงทรุดโทรมและซ่อมแซมเปลี่ยนวัสดุใหม่แทบทั้งสิ้น อาคารเหล่านี้เดิมใช้เป็นที่พำนักอาศัยของพวกโรงฝิ่น เพราะมีคนจีนมาตั้งรกรากอยู่มาก และใช้เป็นที่ผลิตสินค้าสำคัญคือพริกไทย ซึ่งถือเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีที่สุดในโลก เป็นที่ต้องการของตลาดยุโรป ปัจจุบันตึกแถวตลาดเก่าทุ่งหว้าได้รับการซ่อมแซมเปลี่ยนวัสดุไปมากแล้ว อย่างไรก็ตาม ตลาดทุ่งหว้าถือเป็นย่านประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของจังหวัดสตูล ที่บ่งบอกถึงความเจริญในอดีต วิถีการดำเนินชีวิตของประชาชนในยุคนั้น ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่แถวแถวตลาดทุ่งว่านี่เองค่ะ แล้วก็บังเอิญนะคะได้มาฝากท้องกับร้านน้ำชาหรือว่าร้านกาแฟนี้ซึ่งก็เปิดมาเป็นเวลานานแล้วเช่นกัน ไม่ว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็คงจะได้เห็นกันนะคะว่าในตอนเช้าๆก็จะมีผู้คนค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตของชาวทุ่งว่า หรือว่าสุไหงอุเปในอดีตอีกแห่งหนึ่งเช่นกันที่จะมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ และสำหรับตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กับ2ท่านด้วยกันนะคะ ฝั่งซ้ายของดิฉันก็คือคุณมนัสค่ะ ก็เป็นผู้ที่คนในพื้นที่เช่นกัน แล้วก็เป็นนักจัดรายการวิทยุท้องถิ่นด้วย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่านะคะ เรื่องราวแห่งนี้ณปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ท่านนี้ค่ะมาทางขวามือของดิฉันเนี่ยคุณลุงเดชนะคะ ซึ่งหลายคนในพื้นที่แห่งนี้ก็คงจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็นั่งกินน้ำชาไปด้วยนะคะลุงเดชแล้วก็เราจะมานั่งเล่าในเรื่องของ เมื่อก่อนหรือว่าอดีตของสุไหงอุเปนะคะ ตอนที่ลุงเด็กๆนะเท้าความกลับไปนิดนึงเด็กๆตอนนั้นก็ประมาณสักกี่ปีได้แล้วคะ ตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่คะ
ตอน อายุ74แล้วครับ
74นะคะเอาเท้าความไปกลับไปตอนประมาณสัก14หรือว่านะคะตอนนั้นอายุ14ปีจำได้ไหมคะ
จำได้มั่งแล้ว
ค่ะตอนนั้นเป็นไงบ้างคะพื้นที่แห่งนี้
พื้นที่ตรงนี้เนาะมันเป็นคนจีนทั้งเพล่ะ
ค่ะ
คนจีน โอ้ก่อนได้
คนจีนเยอะเลยนะคะ
คนจีนเยอะพูดจีนได้หลาวเนาะ
อ๋อ ค่ะภาษาจีนเลย
ภาษาจีนได้หลาว
อ๋อค่ะแล้วคุณลุงเป็นมายังไงคะ
ผมก็ตอนเด็กๆนะออกมาเที่ยวก็เห็นแต่คนจีนทั้งเพนั่นแหละ
ค่ะ
แต่พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็คนจีนมัน
ค่ะ
ความอดอยากมันเยอะเนาะ
อืม ค่ะ
มันก็กลับไปอยู่ปีนังหมดแล้ว
อ๋อช่วงนั้นทำไมถึงต้องอดอยากหรือว่าเศรษฐกิจซบเซาลงคะ
ไม่มันเศรษฐกิจซบเซา
อ๋อค่ะแล้วถึง
มัน ราคายางก็ไม่มีแหละตอนนั้นเนาะยาง
อืม
ไม่ยางก็ไม่ปลูกมาทีนะตอนนั้นเนาะยางไม่เข้ามาที
ค่ะ ค่ะ มีแต่พริกไทย
มีพริกไทยส่งปีนังมีเรือสำเภาสองลำเลยวิ่ง
อ๋อ ค่ะ
ปีนังอยู่นะเนาะ
อืม
ของตระกูล อะไรแล้ว ตระกูล
เป็นตระกูลที่โด่งดังในสมัยนั้นนะคะ
เออโด่งดังเออสมัยนั้นนะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะสภาพความเป็นอยู่ของสมมุติว่าเป็นถนนหนทางตอนนี้กับเมื่อก่อนแตกต่างกันมากไหมคะ
มันแตกต่างกันมากคนจีนไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยเนาะ
อ๋อ
คนจีนมันกลับ
กลับประเทศหมดแล้ว
ว่า
ค่ะ
มันเสียชีวิตแล้วมั้งเนาะ
อ๋อค่ะเพราะว่านานแล้วนะคะ
เออเออนานแล้วยังแต่ลูกๆหลานๆแล้ว
ค่ะเมื่อก่อนตึกราบ้านช่องเป็นแบบนี้ไหมคะ
ก็ ไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ถึงว่าเนาะ
ค่ะ ก็จะมี สิ่งใหม่ๆมาบ้างอย่างเช่นว่าตึกเก่าๆก็อาจจะแบบว่าหายไปบ้างบางส่วน
หาไปบางส่วนนะ
ค่ะแล้ว
นี่เสาใหญ่ๆไหมนะเมื่อก่อนก็เพิ่งเปลี่ยนไปหรอกนี่
คะ อ๋อค่ะก็แสดงว่าบรรยากาศยังคงรูปแบบที่ไม่แตกต่างจากเมื่อก่อนมากนักนะคะ
ไม่ เปลี่ยนเท่าไหร่
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงบ้างคะความเป็นอยู่ของลุงเดชสมัยเมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะเป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีแล้ว
สบายดีอยู่เป็นแบบว่ามีความสุขมากไหมคะที่เนี่ย
ครับ ครับครับ
อ๋อนะคะก็นะคะแสดงว่าชอบที่อยู่ที่นี่
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็อยู่ตลอดไป
อยู่ตลอดไป
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะแล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะถามนิดนึงคุณมนัสคะในฐานะที่เป็นคนพื้นที่นะคะเมื่อก่อนลุงเดชก็เล่าไปแล้วว่าสภาพ ความเป็นอยู่เป็นอย่างไรและปัจจุบันนี้เป็นยังไงแตกต่างกันมากไหมคะ
เอาแตกต่างครับเมื่อก่อนมัน ไอแบบ โบราณโบราณเลยแต่ช่วงนี้มันขึ้นมาเป็นทันสมัยหมดแล้ว
ค่ะ
ด้านรถทางเรือเมื่อก่อน
อ๋อ
ตอนนี้ ไปทางบกกันแล้วไม่ไปแล้วทางเรือ
อื
<laughs> สบายกว่าแล้ว
ม ค่ะ
อ่า
อ๋อนะคะ <laughs> ก็แล้วการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองณตรงนี้อะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแบบว่าเห็นได้ชัดบ้างคะ
อืมอืม อ๋อเมื่อก่อนมันเป็นของโบราณทั้งนั้นเลยนี่
ค่ะ
บริเวณนี้ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วนะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นทันสมัยหมดแล้วช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะก็
แบบวัยรุ่นภาษาบ้านเราวัยรุ่นหมดแล้ว
ค่ะก็นะคะที่เราดูในภาพเก่าๆก็จะเป็นตึกที่เก่าๆสถาปัตยกรรมเก่าๆใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรานั่งมองตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของความทันสมัยเพิ่มเติมเช่นว่าฝั่งทางนี้ค่ะก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นไปแล้วนะคะ
<laughs> อ่า ก็ ซีเว่นมาเพิ่งขึ้นมาใหม่เพิ่งขึ้นมาใหม่ทันสมัยหมดแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะอ่าค่ะ อ๋อแต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่เรามองมาด้านหน้าก็จะเป็นตึกเก่าๆเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชม
ตึกเก่าๆมันมีอยู่ เสาโบราณนั่นนะมีกันอยู่บ้างเสา
เรือเห็นอยู่มั้ง
โตๆ แต่นั่นของโบราณทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะและสำหรับร้านที่เรานั่งตรงนี้ชื่อร้านอะไรคะแล้วก็
ร้าน เอ็งนำสร้าง
ค่ะเปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดดั้งเดิมทันสมัยแล้วเมื่อก่อน เป็นร้อยร้อยปีแล้วหลายหลายชั่วคนแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่า
ที่ถามเพราะว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะได้มาสัมผัสถ้าเกิดว่าตรงมาที่ตลาดทุ่งว่าก็แวะมารับประทานได้เลยค่ะที่นี่นะคะมีทั้งในเรื่องของขนม
อืมสะอาดความสะอาด่ดี
เก่าแก พื้นบ้านค่ะแล้วก็น้ำชาก็อร่อยแล้วก็มีอาหารด้านหลังด้วยเปิดมา100 กว่าปีแล้วนะคะก็แสดงว่าตั้งแต่รุ่นตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นรับประกันความอร่อยความสะอาดค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ จากนี้เราจะพาท่านไปชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของตึกเก่าสุไหงอูเป ที่บ้านของนายสุพันธ์อังสุภานิชซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่มีอายุเก่าแก่กว่า 100 ปีค่ะ
อ่า
เป็นแปลง
เป็นไป
เปลี่ยนแปลงมากนี่เมื่อก็ไล่หมดเลยอะไรก็แต่ก่อน
มา อ่า
เปิด
ไม่ได้อนุรักษ์
แต่ก่อนมันเป็นตึกแถวพี่เปิด
ตึกแต้ม
ซึ่งตานี้ก็เป็นตึกแถว แต่ว่างเงินก็เป็นที่ตรงนี้ตอนผมเด็กๆนี่พศ
ที่
2478นี่ ตรงนี้เป็นแต่ก่อนมันมีหิวมาเล่นอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงที่ ซึ่งทีนี้ แต่ตอนนั้นนะเขาหยุด ไอโยการค้าขายเลย แต่ว่า ที่ ร้านเขาทุกวินนั้นยังมีเลย
ครับอยากให้กูนั้นพูดไปว่าในเรื่องของอนุรักษ์ให้ลูกหลานเราได้เรียนต่อไปในรุ่นผมนี้ อนาคตหน้านี้ผมได้เยอะเลยแต่ลูกผมต่อไปข้างหน้าอาจจะไม่ได้เรียนเลยเพราะว่า เขาจะ เปลี่ยนแปลงไม่หมดเลยของกระเป๋าโบราณเมื่อครั้งสมัยที่ว่าร้อยเลือปีที่ผ่านมา
เปลี่ยนแปลงแปลงนะ นั่นแหละ กานูก็ไม่ก็โต้ยไปได้องค์แบบนั้น
ครับ ครับผมเองก็อยากอนุรักษ์ไว้ตรงนี้แต่ว่า
นั่น
ถึงว่า
คือการพูดการได้ให้ชาวบ้านได้ แต่ส่วนเก่าๆที่ว่าเขาอนุรักษ์ไว้รุ่นโต รุ่นปู่เขานู้เขาทำให้โบราณอยากให้ตลอดไปจนกว่าโบลูกหลานเราได้มาอนุรักษ์ไว้ต่อครับ
ตึกเก่าสุไหงอูเป อาคารเรือนแถวเป็นแบบตึก ก่ออิฐถือปูนรูปทรงแบบยุโรปผสมตะวันออก เรียกว่าแบบโปรตุเกสผสมจีน หรือชิโนโปรตุเกส นายช่างก่อสร้างมาจากปีนัง สั่งซื้อจากปีนัง สร้างอาคารแบบมีเสาโตอยู่ด้านหน้า เว้นทางเดิน เรียกว่าหงอกากี่ ผนังโบกด้วยซีเมนต์ พื้นเสาคอนกรีตขัดมัน หลังคามุงด้วยกระเบื้องกาบกล้วย สร้างขึ้นระหว่าง พ.ศ. 2444 ถึง 2448 ปัจจุบันอายุประมาณ100 กว่าปี ที่บ้านหลังเก่า อายุ100 ปี หลังหนึ่งเจ้าของบ้านคนปัจจุบันชื่อ นายสุพันธ์อังสุภานิชอายุ 71 ปี หรือที่นี่เรียกว่าโกรัก อยู่บ้านเลขที่ 183 หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งว่า อำเภอทุ่งว่า จังหวัดสตูล ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่พื้นที่ของบ้านท่าเรือหมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะก็สื่อให้เห็นในเรื่องราวของวิถีชีวิตชาวชุมชนและก็ชาวท้องถิ่นค่ะ อย่างเช่นว่าบ้านบางหลังก็จะเป็นบ้านในรูปแบบของความเป็นโบราณ หรือว่าสมัยก่อน จนถึงปัจจุบันยังคงใช้งานได้ดีอยู่นะคะ นี่คือเรื่องราวของวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่บ้านท่าเรือค่ะ และสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีท่าเรือที่เป็นตำนาน และก็เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจด้วย นั่นคือท่าเรือสุไหงอูเปนะคะ และสำหรับตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราให้ทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศของชุมชนแห่งนี้ที่มีชื่อว่าสุไหงอูเปในอดีตค่ะ สุไหงอูเป แปลว่าคลองกาบหมาก ซึ่งสองข้างทางริมลำคลองมีต้นหมากมากมาย เป็นศูนย์รวมทำการค้ากับชาวต่างประเทศ ทั้งปีนังและโปรตุเกส ปีพ.ศ. 2450 มีความเจริญรุ่งเรืองมากในภูมิภาคแถบนี้ จนได้รับการขนานนามว่า ปีนังน้อย สินค้าที่สุไหงอูเปส่งออก ค้าขายมากที่สุดคือพริกไทย มีท่าเทียบเรือใหญ่โตมาก มีเรือกลไฟบรรทุกสินค้าจากปีนัง มีถ้วยชาม ผ้ามาจำหน่ายในตลาด ซึ่งเรียกว่าบันซาน เป็นสถานที่จับจ่ายซื้อสินค้า ผู้คนมากมาย ทำให้ตลาดทุ่งว่าเป็นตลาดพริกไทยที่สำคัญ ในอดีตท่าเรือสุไหงอูเป เป็นท่าเทียบเรือที่ใหญ่โต มีเรือกลไฟ เรือสำเภา มาเทียบท่าเพื่อขนถ่ายสินค้า เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนสินค้า แลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม การที่ชาวจีนจากเกาะปีนังมาฝึกวิธีปลูกพริกไทย ให้มีผลิตผลมากขึ้น เป็นแหล่งความเจริญด้านสถาปัตยกรรม โดยนำช่างจากเกาะปีนัง ปูน กระเบื้อง กาบกล้วย เป็นศูนย์กลางคมนาคมไปจังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล มีการแลกเปลี่ยนขนบธรรมเนียมประเพณี ระหว่างชาวจีนกับชาวไทย ปัจจุบันท่าเรือแห่งนี้เป็นท่าเทียบเรือของชาวประมงพื้นบ้านของชุมชนสุไหงอูเป หรือทุ่งว่า ท่านผู้ชมคะที่นี่ก็เป็นหมู่ที่2ค่ะบ้านท่าเรือ และสถานที่ที่ดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรียกได้ว่าเคยรุ่งเรืองเจริญพัฒนา จนกระทั่งกลายเป็นท่าเรือที่มีความสำคัญของจังหวัดสตูลของเราค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของเมืองสโตยในอดีตอีกที่หนึ่งนั่นคือท่าเรือสุไหงอุเปนั่นเองนะคะ และสำหรับพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ก็จะกลายเป็นท่าเรือของชาวประมงพื้นบ้านไปแล้วนะคะ และก็เป็นเรื่องราวของการทำกระชังค่ะ แต่ว่ายังคงอยู่ในเรื่องราวของคลองที่สองฝ้ากก็จะเป็นหมากนั่นเองค่ะ เพราะว่าสุไหงอุเปนะคะ ก็แปลว่าคลองกาบหมากนะคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับผู้เฒ่าของบ้านท่าเรือตรงนี้ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ นายทองดีทุ่งว่าค่ะ อายุ 74 ปีนะคะ หรือจะเรียกว่าชายดีก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะชายคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> ชายคะชายเล่าในเรื่องของอดีตของความเป็นมานิดนึงค่ะชายพอจำความได้ไหมคะว่า
เออ
เมื่อก่อนท่าเรือแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบไหนคะ
ท่าเรือแห่งนี้ที่ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันเจริญเลย
อืม
มีเรือควยข้าวทุกพลิก
อืม
ของ ที่ทุ่งว่านี่เลย
ค่ะ
เออ ที่ด่านสวยอุเป
อืม
ติดด่านแล้วออกตรวจเรือแล้วอย่างนั้นเลย
อ๋อ
ที่มีสำเภาเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลำหนึ่งแต่อยู่ๆก็ออกไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
มันตายใช่
มันจม
มันจมมันจมนั่นแหละเขาเรียกคืลองเรือตูบ
ค่ะ อ ม อ๋อเรือสูบ
เรือตูบ
ค่ะ
เรือตูบไม่ว่าเรือสามหลัก
เรือตบค่ะ อ๋อค่ะ
สามหลัก
ค่ะก็แสดงว่าตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นด่านสวยเปหรือว่าด่านที่เป็นเกี่ยวกับค่ะตรวจคนเข้าเมืองด้วย
ศุลกากร นั่นถูกคนเข้าเมือง
นะคะก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง
นี่ตรงนี้เอง
ค่ะตรงนี้นี่เองค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเมื่อก่อนนั้นจะมีชาวต่างชาติเยอะใช่ไหมคะ
อ้าวทางต่างชาติมีแต่จีน
อืมค่ะ
มาจากเมืองจีน
เยอะเลย
อ่า
ค่ะตอนนั้นนะคะ
ตอนญี่ปุ่นขึ้นที่เรา
โอ้จำได้ไหมคะ
สงครามครั้งที่สอง
อืมค่ะนะคะ ตอนนั้นเป็นไงบ้างบรรยากาศที่ตรงนี้
บรรยากาศเล็ก
ไม่ได้เงียบสงบแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้เงียบไม่ได้เงียบมีการลุกรานกันอยู่
<laughs> อ๋อค่ะนะคะแต่
พอสงครามจบแล้วเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกทหารก็กลับเลย
อ
เรียกทืหารก็กลับก็อยู่วุ่นวายอยู่มั่งมั่งอย่างนั้นแหละ
ม อืมตอนนั้นชายจำได้ไหมคะว่าจะมีชาวต่างชาติมาจากที่ไหนบ้างดูในลักษณะรูปร่างหน้าตาแล้วก็การแต่งตัว
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเยอะนะคะ
ญี่ปุ่นเยอะ
อ๋อ
สงครามก็หยุดพอดีแล้วก็เรียกทหารก็กลับ
ค่ะ ค่ะ
เมืองเขา
ค่ะจากนั้นที่นี่ก็ ซบเซาลง
ทุบเรา
ค่ะ
ทุบเราพอทีหลังก็คุ้นคูกันนิดหน่อย
แต่ ค่ะอืมค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่เป็นไงบ้างคะ
ก็พอกินพออยู่ได้แล้วชาวบ้านก็ได้นอนได้ทำหมากินนี่ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่จัง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะนะคะส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านประกอบอาชีพอะไรคะลูก
ประมงท่าน
ประมงนะคะอ๋ออย่างที่เราเห็นอยู่นะคะ
ประมง นี่เจ้าประมง
ค่ะนะคะโอ้โหนึกถึงตอนในอดีตตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่ประวัติศาสตร์น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะได้ยินเสียงเรือใหญ่ๆลำใหญ่ๆอืม
ตรงนี้ เรือใหญ่ๆเข้ามาในนี้เลย บางคนก็ไม่เคยเห็น
ค่ะ
เรือใหญ่เรือกวย
ค่ะชายก็วิ่งมาดูตามภาษาเด็กๆเนี่ย <laughs> ค่ะ
มาดูเลยมาดู เรือทุกสินค้ามาจากปีนังโน่น
อ๋อ
โอ้ทุกสินค้ามาจากปีนังพอออกของขึ้นแล้วก็ดีๆทุกพลิกลงเหล่าพลิก
ค่ะ อื ม
พริกไทยอ่ะ
เพราะว่าที่นี่
ที่นี่ที่ก่อนเยอะเลยคนจีนก็ปลูกพริกกัน
เยอะ อ๋อ ก็อ๋อค่ะ แล้วก็นะคะตอนนั้นถ้าเกิดว่าจำได้นะมีสิ่งหนึ่งที่เขาได้มอบไว้ก็คือในเรื่องของสถาปัตยกรรม
เอออย่างนั้นเลยมีเลย
อืมนะคะ ค่ะ
ของโบราณเขา
ของโบราณใช่ไหม
ของโบราณ
มีอะไรบ้างคะชายจำได้ไหมคะ
มีโบราณก็มีนะ การเต้นรำและอย่างนี้แหละเป็นแบบการละเล่นเต้นรำและลิเก
บ้าน อ๋อการละเล่น อ๋อ อ๋อ
เราแหง
ค่ะ แล้วก็ สิ่งของก็อาจจะเป็นบ้าน
เป็นบ้าน
ตึก
ทำกันอย่างนั้นเลยแหละชาวบ้านก็ร่วมมือกัน
ค่ะ ค่ะนะคะ
ก็มีการสนุกกัน
อืมค่ะ
ถึงวันดีเดือนดีนะก็สนุกกัน
อืมค่ะแต่ก็ปัจจุบันนี้ก็พูดถึงว่าชาวชุมชนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ
ชุมชนก็ลงกันทุกคนเลย
ค่ะ ก็มีความรักความสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ
ความรักสมัครกีกัน
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือเรื่องราวเท่าที่นะคะชายดีของเราค่ะจำความได้นะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสถานที่แห่งนี้คือท่าเรือสุไหงอูเปนั่นเองค่ะ นึกถึงอาหารอร่อย สดสะอาดฮาลาลราคากันเอง เชิญชิมหลากหลายเมนูรสเด็ด ครัวซามาซามา สาขาใหม่ ตั้งอยู่ตำบลคลองขุด หน้าห้างบิ๊กซีสตูล อาหารอร่อยทุกเมนู บรรยากาศสบาย ธรรมชาติร่มรื่น บริการอาหารหลากหลายเมนูเด็ด อาทิ จิ้มจุ่ม กระทะร้อน ทะเลเผา อาหารอีสานรสแซ่บ ก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง เครื่องดื่ม อิ่มอร่อยได้ทั้งหมู่คณะและครอบครัว ครัวซามาซามา สดสะอาดอร่อย รสชาติเข้มข้น วัตถุดิบสดใหม่และมีคุณภาพ
อร่อยทุกรายการ
ฮาลาลทุกเมนู ซามาซามายินดีต้อนรับครับ
สมาสมายินดีต้อนรับค่ะ
สำรองจองโต๊ะ 095 767 2700
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.